มาแล้วครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนมีนาคมนี้นะครับ เป็นการฉลองการครบรอบ สอง ปีของ Boom Gluta Shots นะครับ two Years Anniversary นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะมีโปรโมชั่นให้ถึง สอง โปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นแรกครับสำหรับคนที่มียอดสั่งซื้อ Boom Gluta Shots นะครับในระดับ DEALER หรือว่า ห้าร้อยยี่สิบห้า ชิ้น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ต่อที่ หนึ่ง นะครับ นั่นคือสิทธิพิเศษในการรับกำไรเพิ่มเติมอีกชิ้นละ ห้า บาทนะครับของ Boom Gluta Shots ทุกๆชิ้นที่ขายได้ ตลอดอายุสัญญาการเป็นตัวแทน ย้ำตลอดอายุสัญญาของการเป็นตัวแทนของบริษัท The Icon Group นั่นเองนะครับ โดยเราจะคำนวณนะครับยอดขายของทุกๆชิ้นแล้วคูณด้วย ห้า บาท แล้วจ่ายกำไรส่วนนี้ให้กับตัวแทนที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ในทุกๆปีนะครับ โดยสำหรับปีนี้ก็จะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และบริษัทจะจ่ายส่วนแบ่งกำไรนี้ในวันที่ ห้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ และจะเป็นแบบนี้ไปทุกๆปีตลอดอายุการเป็นตัวแทนของคุณนั่นเอง ต่อที่ สอง ครับ นั่นคือการได้เข้าร่วมงาน The Expert Season สอง นะครับ อีก หนึ่ง ที่นั่งฟรี โปรโมชั่นนี้นะครับ มีแค่เงื่อนไขเล็กๆ เงื่อนไขเดียวเท่านั้นคือ ซื้อสินค้าในระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใดก็ได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี แค่นี้เองครับ คุณก็จะสามารถรักษาสิทธิ์นี้เอาไว้ได้ครับ ผู้ที่สนใจสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ DEALER โปรดศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจสมัคร หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ Icon Help ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า หนึ่ง เก้า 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 หรือ ไลน์ at Icon Help